ไปประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีเสร็จแล้วนะไม่มีเงินไปจ่าย <laughs> ไม่มีเงินไปจ่ายกรมบังคับคดี หลายคนบอกว่าเอ้าไม่มีเงินไปจ่ายกรมบังคับคดีแล้วไปประมูลทำไมนะ ก็คืออย่างนี้ สวัสดีครับวันนี้มีอันนี้มาโชว์ให้ดูนะครับ โฉนดที่ดิน เป็นทาวน์โฮม นะครับหมู่บ้านดีนะผมชอบเลยหมู่บ้านนี้นะครับทำเลดี ทำเลดีเอางี้บอกเลยก็ได้ทำเลอยู่นั่งนิวาสนะครับทำเลนั่งนิวาสนะเป็นทาวน์โฮมทรัพย์นี้มาได้ยังไงต้องบอกว่าอย่างนี้ ทรัพย์แปลงนี้นะครับมาอยู่กับเราได้เพราะนะครับคนที่ไปประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีนะ ไปประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีเสร็จแล้วนะไม่มีเงินไปจ่าย <laughs> ไม่มีเงินไปจ่ายกรมบังคับคดี หลายคนบอกว่าเอ้าไม่มีเงินไปจ่ายกรมบังคับคดีแล้วไปประมูลทำไมนะก็คืออย่างนี้ ลูกค้าผมรายนี้นะครับเขาก็ไปประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีนะครับเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว นะประมาณ2ปีที่แล้วนะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยไปประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีมาเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยนะเพิ่งเอาเงินไปจ่ายเขาเหรอไปดึงได้ยาวขนาดนั้นเลยเหรอปัญหาคืออย่างนี้ครับลูกค้ารายนี้ของผมเนี่ยที่มากู้เงินต้องบอกว่าอันนี้โฉนดที่มาอยู่กับผมเนี่ยเพราะลูกค้ามากู้เงินผมนะมากู้เงินผมไปนะครับก็เลยต้องเก็บโฉนดเอาไว้นะลูกค้าก็คือคนที่ไปประมูลทรัพย์เมื่อ2ปีที่แล้วนะประมูลเสร็จแล้วนะปรากฏว่านะครับไอ้เจ้าของบ้านคนเดิมเนี่ยนะเขา ไม่ยอมย้ายออกนะครับแล้วก็ไปร้องขัดทรัพย์ทนายเขาคงเก่งอ่ะนะไม่รู้เสียตังค่าทนายไปเท่าไหร่นะครับก็ใช้เวลาร่วมๆประมาณ2ปีนะครับกว่าเรื่องจะจบนะครับเอาเป็นว่าไอ้เรื่องตรงนั้น เราไม่ต้องไปรู้แล้วกันเขาทำยังไงก็เรื่องของเขานะเอาเป็นว่าลูกค้าผมรายเนี่ยไปประมูลทรัพย์เมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งมาจบกันปีนี้นะครับพอจบเสร็จปุ๊บกรมบังคับคดีก็โทรหาเลยบอกว่าเฮ้ย ไอ้การที่คุณไปประมูลทรัพย์เมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้เรื่องมันจบแล้วไม่มีปัญหาแล้ว นะคุณเอาเงินมาจ่ายซะนะสิ่งที่คุณไปประมูลทรัพย์เมื่อ2ปีแล้วเอาเงินมาจ่ายก็แปลว่าอะไรแปลว่าลูกค้าผมเนี่ยนะไม่มีเงินไปจ่ายนะตอนที่ไปประมูลน่ะคงมีตังค์อ่ะแต่ตอนนี้ลูกค้ารายนี้ของผมเนี่ยแกทำธุรกิจเกี่ยวกับรีโนเวทบ้านขายนี่แหละนะครับแล้วก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มีธุรกิจอีกเยอะแยะ แล้วตอนนี้คือเงินแกก็ไปจมอยู่ในอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างเยอะ แล้วแกก็หมุนเงินไม่ทันแกก็เลยมาหาผมบอกว่าเอ้ยพี่อู๋ช่วยหน่อยนะครับเอาตรงนี้ไปตัดให้หน่อยนะขอติดหนี้พี่อู๋ก่อนนะผมยินดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทรัพย์แปลงนี้นะไปประมูลมาในราคาที่นะครับเพียง 50% ของราคาตลาดเท่านั้น นะครับผมชอบมากเลย <laughs> เอาง่ายๆแต่ว่าชอบไปก็เท่านั้นถ้าลูกค้ารายนี้ของผมอ่ะเขาเอาไปขายได้เขาเอาเงินมาคืนผมนะก็เรียกว่าก็ happy ไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรคือรายนี้มากู้เงินจากเรานะครับแล้วก็ บอกว่าไม่นานเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้นะครับเพราะเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยพอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะไปขายในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดที่อาจจะมีความเร้าใจค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าทรัพย์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูนะในข้างในสภาพเป็นไงแต่ดูจากรูปถ่ายนี่โอเคละนะครับแต่ว่าก็คือเขาจะไปขายต่อเขาอาจจะไปขายต่อให้อีกกลุ่มนึงที่อยากรีโนเวทขายมาทำขายอีกทีนึงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เป็นว่า สมมุติถ้าเคสเนี้ยลูกค้า มาเอาเงินผมไปตามราคาที่เขาซื้อทรัพย์ได้คือ 50% นะแล้วเขาไปขายแค่ 70% เขาได้กำไรส่วนต่างแล้วนะส่วนคนที่มาซื้อต่อจากเขาจะไปรีโนเวทเองจะไปรีโนเวทแล้วไปขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือลูกค้ารายนี้อาจจะไปเข้าไปรีโนเวทขายอาจจะไปขายที่ประมาณ 80% หรือ 90% ของราคาตลาดอันนั้นก็ว่าไปแล้วแต่ว่าเข้าใจว่าแกน่าจะรีบขายเร็วๆแบบให้มันผ่านๆไปนะครับเอาส่วนต่างไม่ต้องเยอะนะครับแล้วรีบจบได้จบเลยเพราะว่าน่าจะมีประสบการณ์จากการติดมืออสังหาค่อนข้างเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำธุรกิจรีโนเวทบ้านขายหรือไปประมูลทรัพย์แบบเนี้ยนะแล้วไปติดปัญหาแบบเนี้ยนะครับ ขาดเงินทุนหมุนเวียนชั่วขณะนะครับก็ติดต่อ Antonio ได้นะครับที่เบอร์นะครับ 0656264545 นะครับเดี๋ยวขึ้นตัววิ่งไม่ให้นะครับแล้วก็หรือ LINE ID ผมนะครับ @Antonio นะครับ ไลน์มาคุยกันได้หรือโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับใครที่ไปลงทุนไปจับนู่นจับนี่เอาไว้แล้วเดี๋ยวไปเสียสัญญาโดนค่าปรับโดนยึดเงินมัดจำนะถ้าไอ้ทรัพย์ที่คุณไปจับมามันดีจริงนะครับมูลค่ามี discount เยอะติดต่อ Antonio ได้เรายินดีเอาเงินไปสนับสนุนให้นะครับส่วนใครที่นะ มีเงินเยอะแต่ว่าหาช่องทางแบบนี้แบบผมไม่ได้นะครับอยากจะมาทำธุรกิจแบบผมก็ยินดีเหมือนกันนะครับมาร่วมทำธุรกิจกันได้นะครับเบอร์ติดต่อเบอร์เดียวกันนะครับ 0656264545 LINE ID @Antonio นะครับก็เอาเป็นว่ามาเล่าให้ฟังนะครับก็คือโฉนดแปลงนี้ อยู่กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ 50% ของราคาตลาดเป็นทาวน์โฮม3ชั้นนะครับ21ตารางวานะครับหมู่บ้านดีเลยแหละนาคนิวาสนะครับทำเลนั้นใครที่อยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์จะรู้แล้วแถวนั้นทำเลดีราคาขายแพงนะครับอ่ะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังตามนี้นะครับสำหรับนี้ไปแล้วครับอย่าลืมนะครับใครสนใจนะครับใครขาดเงินทุนติดต่อเราได้หรือใครอยากร่วมลงทุนก็ติดต่อเราได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ